ASUS TUF A สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช และ จี พี ยู เป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ฮะ ต้องบอกว่านี่คือแล็ปท็อปตัวหนึ่งที่แรงมากๆ เอาไปเล่นเกมได้ดีเลยครับ จะเป็นอย่างไรเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราไปเล่าให้ฟังกัน three PAT Review ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าผมพูดชื่อรุ่นไม่ผิดนะครับ จะมีรุ่นที่เป็น เอฟ สิบห้า นะครับ อันนั้นเนี่ยจะเป็น ซี พี ยู จากฝั่งของ Intel เจ้าตัวนี้ A สิบห้า ซี พี ยู จะเป็น Ryzen เจ็ด แปด core สิบหก thread Clock Base อยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หน้าจอที่ให้มานะฮะเป็นหน้าจอ rate สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าจอนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ Anti Glare ด้วยนะครับ สีสัน เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอด้านนะฮะ ตัวนี้ความละเอียดระดับ Full เอช ดี ไอ พี เอส นั่นเองครับสีสันหน้าจอนะครับ เอาที่เห็นกันตรงนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าผมว่ามันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่หน้าจอค่อนข้างที่จะเน้นความคมชัด และเน้นเรื่องของความสดของสีในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบว่ามันเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส นะครับ ที่ด้านบนของหน้าจอเองนะครับ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นติ่งเพิ่มขึ้นมาในสไตล์ของ TUF Gaming นั่นแหละ มีกล้องเว็บแคมมาให้ด้วยนะครับ การเล่นเกมนะครับ ผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับ เริ่มต้นที่ Far Cry ห้า นะครับ ทุกเกมเนี่ยเราจะปรับสุดหมดนะฮะ มี High ปรับ High มี Ultra ปรับ Ultra นะครับจากผล Benchmark ตรงนี้เนี่ยผมเปิดเป็น Performance Mode แล้วนะครับ และเสียบ Power Adapter ชาร์จไฟไปด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ Battlefield นะครับ ก็สามารถเล่นได้ลื่นไหลดีนะครับ มีอะไรปรับสุดเราปรับหมดเลยนะฮะ ตาม Setting ที่คุณเห็นตรงนี้เลย ต่อไปนะครับ อย่าง Need for Speed Heat นะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาเล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ ปรับ Ultra หมดนะครับ frame rate ที่ผมเห็นเนี่ยถามว่ามันเยอะไหมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้เยอะจ๋าเท่าไหร่นะฮะ ระดับนี้ แต่ว่ายังเล่นได้ลื่นไหลอยู่นั่นเองครับ Need for Speed Heat นี่กินเยอะนะ ปรับ High ปรับ Ultra ได้แบบนี้ผมว่าโอเคแล้ว อืม ดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นฝาหลังนะครับ ที่เป็นแบบออกแนว TUF Gaming นะฮะจะมีการทำคล้ายๆหมุดมาสี่มุมนะฮะที่ดูแข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นดีไซน์นะครับ ส่วนฝาหลังเองนะฮะก็จะมีดีไซน์ที่คล้ายๆรวงผึ้งแบบนี้นะฮะดูแล้วก็คล้ายๆกับโลโก้ Umbrella เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการเจาะรูไม่ครบทุกรูนะฮะเน้นรูด้านของการระบายความร้อนที่มี heat pipe พาดผ่านนั่นเองครับ สังเกตได้เลยว่าด้านในเนี่ย heat pipe เยอะมาก เดี๋ยวเราแกะฝาหลังให้ดูนะครับผม ฝาหลังนะครับสามารถถอดได้ง่ายๆเลยนะฮะไขควงทั่วไปได้เลย ไม่ใช่เป็นน็อตชนิดพิเศษอะไรนะครับ แกะฝาหลังออกมาดูนะฮะ ต้องบอกว่า heat pipe นี่โหดมากๆเลยครับรุ่นนี้ จะเห็นว่าทั้งตัวของ ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่อยู่ตรงกลางนะครับ มี heat pipe พาดผ่านเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไล่ไปนะครับที่พัดลมที่เป็น Dual Fan ทั้งสองฝั่งด้านหลังนั่นเอง พัดลมตรงนี้เป็นแบบ เจ็ดสิบสาม ใบนะครับ ถ้าเราสังเกตกันดีๆเนี่ยจะเห็นว่าซี่ใบเขาเนี่ยมีความเล็กอย่างมากๆนะครับ ถือเป็นการออกแบบแบบใหม่จาก ASUS ครับ และด้านข้างนี้นะฮะก็จะมีช่องลมนะฮะที่เป่าเพิ่มมานะครับ ที่มี heat pipe นะครับที่วิ่งผ่านทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ยมาเป่าออกตรงนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับที่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น อย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่า ความร้อนทั้งหมดเนี่ย ASUS พยายามไล่ออกนะครับทั้งด้านตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังทั้งสองฝั่ง ดังนั้นเนี่ยบริเวณครึ่งกลางด้านล่างนะครับที่จะเป็นบริเวณที่ระวางฝ่ามือ touchpad และคีย์บอร์ดเนี่ยทำให้ไม่ร้อนมือระหว่างที่เราใช้งานนั่นเองครับฟินระบายความร้อนด้านหลังนะครับจะมีหน้าตาประมาณนี้ครับส่วนบานพับนะครับที่ผมพูดถึงนะครับจะเห็นมาว่าจุดยึดนะครับจะเป็นจุดยึดแค่ประมาณนี้เท่านั้นเอง บริเวณนี้นะฮะก็จะเป็นช่องใส่มานะครับที่เป็นตัว เอส ดี นะครับแบบ เอ็ม ดอท ทู อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งตัว ส่วนแรมที่ใส่ให้มานะครับจะเป็นแบบสองสล็อตแบบนี้นะครับตัวละแปดกิกะไบต์และตรงนี้นะครับจะเป็นช่องใส่ เอส เอส ดี นะครับที่สามารถเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว แต่ว่าจะต้องเป็น เอส เอส ดี นะครับที่มีความสั้นหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีขนาดพื้นที่ค่อนข้างจำกัดครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องระบายความร้อนอีกหนึ่งรูนะครับพร้อมกับ ยู เอส บี ตรงนี้หนึ่งช่องขนาดเต็มครับแล้วก็ Kensington Lock ด้านหลังครับส่วนด้านท้ายของตัวเครื่องนะครับจะเป็นพัดลมนะฮะที่จะมี Dual Fan เป่าออกนะครับทั้งสองฝั่งเป็นแบบ แปดสิบสาม ใบนะครับซึ่ง ASUS เคลมว่าพัดลมแบบใหม่นี้เนี่ยให้ลมที่เยอะกว่านะครับเงียบกว่าและทำงานมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเอง ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆครับตรงนี้เนี่ยให้มาครบเลยนะฮะทั้งตัวของ LAN Gigabit Port นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม ยู เอส บี ขนาดเต็ม สอง ช่องนะครับแล้วก็ ยู เอส บี ซี หนึ่ง ช่อง Combo Jack นะครับ สามจุดห้า มิลลิเมตร หนึ่ง ช่อง แม้ว่า ยู เอส บี ซี เนี่ยอาจจะดูว่าให้มาแค่ช่องเดียวนะครับ แต่ก็ถือว่ายังให้มาแล้วกันนะฮะ ที่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี Notification มาให้ สี่ ดวงครับ อันนี้เป็นดีไซน์แบบเป็นเส้นๆแบบนี้ และตรงนี้เป็นโลโก้ TUF Gaming ที่ปั๊มลงไปนั่นเอง สเปคเต็มๆของ ASUS TUF A สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช แปด Core สิบหก Thread จี พี ยู เป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ RAM นะครับ สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย หน่วยเก็บความจำเป็น เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เอ็น วี เอ็ม อี หนึ่ง เทราไบต์ ครับ แบบ พี ซี ไอ Express สามจุดศูนย์ ด้วย น้ำหนักตัวเครื่องนะครับ ลองชั่งแล้วคือ สองจุดสอง กิโลกรัม แต่ผมว่ามันก็คือมาตรฐานของ gaming notebook ประมาณนี้อยู่แล้วนะฮะ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ Windows สิบ License แท้อีกด้วย คีย์บอร์ดที่ให้มานะครับ จะเป็นแบบ Chiclet Style นะครับ คือเป็นปุ่มแบบนี้ กดแล้ว feeling ประมาณนี้นะครับ มี numpad มาให้ด้านขวา feeling การกดเนี่ยค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับ ใช้งานได้ทั้ง gaming หรือว่าทำงาน และปุ่ม เอ เอส ดี ดับเบิลยู เนี่ยก็จะมีการทำปุ่มแบบใสๆขึ้นมานะครับ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งนะฮะ ตัวคีย์บอร์ดนี้ยังมาพร้อมกับไฟ อาร์ จี บี นะครับที่คุณสามารถปรับได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stopping Breathing Static Color Cycle แบบนี้นะฮะ ปรับได้อยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะปรับทั้งหมดนะครับ มันไม่ได้ปรับเป็นแบบ per key นะครับ ก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคล แต่ว่าใช้งานได้แหละ ไม่เน้นแบบ mechanic แบบแก๊ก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 คือมันเป็นการทำงานแบบไฮบริดได้อะทั้งเล่นเกมทั้งทำงานเนี่ยผมว่า feeling การตอบสนองปุ่มค่อนข้างดีนั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับก็จะเห็นสติกเกอร์ต่างๆตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็น ASUS Perfect Warranty นะครับหรือว่าจะเป็น Military Grade นะครับคือผ่านการรับรองนะครับการทดสอบต่างๆมาแล้วแหละว่าเขาแข็งแรงคงทนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ drop test นะครับผ่านความร้อนความหนาวอะไรต่างๆมาเนี่ยแต่จุดสังเกตจริงๆก็มีนะทุกคน คือต้องบอกตามตรงแหละว่าจากการทดสอบใช้งานดูนะครับ เนี่ยตัวฝาเขา อันนี้เป็นดอกจันไปนิดหนึ่งแล้วกัน ที่ผมรู้สึกว่าฝาเขาเนี่ยอาจจะดูยุบๆไปนิดหนึ่งนะฮะ ผมแนะนำว่าเปิดรุ่นนี้เนี่ยให้เปิดจากตรงกลางแบบนี้นะครับ หรือถ้าเปิดสองมือได้แบบนี้ก็จะดีครับ อย่าเปิดมือเดียวข้างๆแบบนี้นะฮะ โอกาสที่จอมันจะแบบมี damage เกิดขึ้นเนี่ยผมว่ามันก็มีเหมือนกัน เรื่องของความร้อนเนี่ยจัดการได้ดีมากๆนะครับ อย่างผมทดสอบเอาไปขุดบิตคอยน์มานะฮะทุกคน แน่นอนฮะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ วันหนึ่งได้เป็นร้อยเลยนะฮะ แต่ว่าเรื่องของการกินพลังงานเนี่ยน้อยมากครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ บนแล็ปท็อปแบบนี้เนี่ยกินพลังงานแค่ประมาณ เก้าสิบ กว่าวัตต์เท่านั้นเองนะครับ กับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต้องบอกว่า เฮ้ย นี่มันเยอะมากๆเลยนะฮะ ขุดได้ระดับ พี ซี แต่กินแบบแล็ปท็อปเจ๋งมาก และความร้อนออกมาเนี่ย แปดสิบ กว่าองศาสูงสุดที่เราเห็นเลยเนี่ยค่อนข้างร้อนนะ แต่ ตรงเนี้ยคือวัดที่ชิปนะครับ วัดตรงนี้บริเวณปาล์มนะครับ หรือฝ่ามือข้อมือที่เราวางตรงเนี้ยเย็นมาก บริเวณนี้ครึ่งล่างของโน้ตบุ๊กเนี่ยเย็นนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มารุ่นนี้นะครับ มีให้มาถึง เก้าสิบ วัตต์อาวเลยนะฮะ ถือว่าก้อนค่อนข้างใหญ่เลย แบตเตอรี่ที่ให้มาถามว่าทนทานไหม ถ้าเกิดว่าเอามาเล่นเกมแน่นอนว่าอยู่ได้ สอง สาม สี่ ชั่วโมงนี่ก็เก่งแล้วนะครับ แต่จากการที่เราถ่ายคลิปรีวิวนี้มาเนี่ยประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ ผมลองดูที่หน้าจอนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาตอนนี้ว่าแบตเตอรี่ลดไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใช้งานต่อได้อีกประมาณ หก ชั่วโมงครึ่งนั่นเองครับ อันนี้คือเปิดแบบเนี่ยโล่งๆโจ้งๆแบบนี้เลย ดังนั้นการใช้งานสูงสุดถามว่าได้เท่าไหร่ ผมว่าประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับ ใช้แบบ light ๆแบบเนี้ยได้อยู่ และทั้งหมดนี้ครับคือ ASUS TUF Dash A สิบห้า ครับ เป็นแล็ปท็อปตัวหนึ่งนะฮะที่ออกมาเพื่อการเล่นเกมอย่างยิ่งฮะ ใครจะไปตัดต่อวิดีโอเนี่ยผมว่ามันก็ทำได้ระดับหนึ่งนะฮะ ด้วยการใส่ ซี พี ยู ตัวแรงมาเลยนะฮะ แรมเพียงพอแน่นอน และกราฟิกเขาเนี่ยสามศูนย์เจ็ดศูนย์ ฮะ ก็ถือว่าตัวท็อปๆแล้วนะฮะ ใครสนใจเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือว่าช่องทางออนไลน์ก็ได้ครับ จะมีอะไรเพิ่มเติมที่ใต้คลิปนี้ฮะ ตัวนี้ราคา สี่หมื่น กลางๆ บวกลบนะฮะ จะมีรุ่นย่อยให้เลือก อย่างไรลองไปดูแล้วกันครับ ว่าจะเป็นรุ่นย่อยรุ่นไหนนะฮะ หน้าจอ refresh rate ก็ต่างกัน ผมว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ลงทุนครั้งนี้ก็คือคุ้มค่าเลย เอาไปขุด bitcoin ก็คุ้มแล้ว โอเคครับ ฝากไว้เท่านี้ครับกับ ASUS TUF Dash A สิบห้า ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กันด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับ